เข้าไทยต่อเนื่องอีกหลายวันระวังวาตภัยทำให้ต้นไม้หักโค่นหลังคาปลิวโดยเฉพาะลมกระโชกค่อนข้างแรงอำเภอต่อไปนี้ระวังสวัสดีครับประจำคลิปช่วงวันเสาร์ที่สี่พฤษภาคมนะครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับพยากรณ์อากาศกับแอดมินสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมครับพายุฤดูร้อนในรอบนี้ได้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างหลายพื้นที่หลายอำเภอเจอกันมาแล้วโดยเฉพาะบริเวณทางภาคเหนือ บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจากนั้นกลุ่มฝนกลุ่มนี้ที่เกิดขึ้นจากพายุฤดูร้อนก็จะค่อยๆขยายตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณทางอีสานตอนล่างบริเวณทางภาคกลางภาคตะวันออกต่อไปในขณะที่บริเวณทางภาคใต้กระแสของลมตะวันตกเฉียงเหนือและลมตะวันตกยังคงพัดปกคลุมทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับพัดผ่านทางทะเลอันดามันเข้าปกคลุมทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกในขณะที่บริเวณทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมพัดผ่านทางอ่าวไทยและเข้ามาปกคลุมทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกส่งผลทำให้บริเวณทางภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองตกลักษณะกระจายตัวในบางแห่งจากนั้นตั้งแต่ช่วงวันที่หกถึงช่วงวันที่เจ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไปจับตาปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้นอีกจากอิทธิพลของแนวลมพัดสอบจะปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบนจะส่งผลทำให้บริเวณทางประเทศไทยตอนบนปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้นตกหนักลักษณะกระจายตัวหลายพื้นที่จะเป็นในพื้นที่ใดกันบ้างลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยตั้งแต่วันนี้ใช่ครับวันเสาร์ที่สี่พฤษภาคมจนถึงช่วงวันจันทร์ที่สิบสามพฤษภาคมสภาพอากาศในประเทศไทยจะเป็นเช่นไรและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับสิทธิคนจนคลิปนี้ครับ
เธออยู่ไหน
ฝากกดติดตาม ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์
ตอนนี้เธอทำอะไร
หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์
รู้ไหมฉันคิดถึงใคร
และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับ
ในใจมีแค่เธอ ความคิดถึงกลั่นออกมา
เอาละครับท่านผู้ชมเปิดมาเริ่มต้นกันในช่วง สิบเอ็ด นาฬิกานะครับของวันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าตั้งแต่ช่วงสายๆถึงช่วง ห้าโมงเช้านะครับจะมีตัว L ปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบนใช่ครับนี่คือความกดอากาศต่ำเนื่องจากปริมาณความร้อนได้เข้ามาปกคลุมในประเทศไทยลักษณะเช่นนี้จะทำให้สภาพอากาศในประเทศไทยจะมีอากาศค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัดและอาจจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในช่วงกลางวันถึงช่วงบ่ายในบางพื้นที่ได้จากนั้นเมื่อเราเคลื่อนดูต่อไปในช่วงเวลา สิบสี่ นาฬิกาท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าจากปัจจัยกระแสของลมต่างๆที่เหนี่ยวนำปริมาณความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบนนะครับเริ่มมีฝนตกลักษณะกระจายตัวหรือก็คือปริมาณความชื้นปกคลุมได้บริเวณทางภาคเหนือลักษณะกระจายตัวบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและบริเวณทางภาคใต้เรียกได้ว่าวันนี้ปริมาณของฝนดีงามครับเป็นฝนตกหนักลักษณะกระจายตัวได้ทั่วไทยในขณะที่ลักษณะสภาพอากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าใช่ครับก็คือลักษณะของสภาพอากาศตั้งแต่วันที่ สี่ จนถึงช่วงวันที่ ห้า พฤษภาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในบริเวณทางทะเลจีนใต้ตอนล่างบริเวณทางอ่าวไทยยังคงถูกปกคลุมด้วยกระแสของลมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้เหนี่ยวนำปริมาณความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบนประกอบกับกระแสของลมระดับบนแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาเช็คกระแสของลมบนชั้นบรรยากาศระดับยอดเมฆนะครับสูงจากน้ำทะเลขึ้นไป ห้าพันห้าร้อย เมตรท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าคลื่นกระแสของลมฝ่ายตะวันตกที่เคลื่อนตัวพาดผ่านทางประเทศเมียนมาแล้วเข้ามาปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยโดยเฉพาะบริเวณทางประเทศไทยตอนบนครับบริเวณทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนถึงตอนกลางบริเวณทางภาคกลางตอนบนนะครับในช่วงนี้ถูกคลื่นกระแสของลมฝ่ายตะวันตกปกคลุมด้วยกำลังปานกลางลักษณะเช่นนี้จะส่งผลกับกระแสของลมระดับล่างนะครับกระแสของลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยครับลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้ปริมาณความชื้นหรือว่ากลุ่มฝนที่เข้ามาปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบนจะมีลักษณะกระจายตัวเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมกลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้าอากาศครับในช่วงระหว่างวันที่ สี่ ถึงช่วงวันที่ ห้า พฤษภาคมนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าตามที่แบบจำลองได้อัปเดตล่าสุดนะครับสเกลที่เป็นสีฟ้าบางพื้นที่มีสีเขียวหรือว่ามีสีเหลืองนะครับนี่คือค่าปริมาณความชื้นตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงมีฝนตกหนักปานกลางเกิดขึ้นในบางแห่ง และในบางพื้นที่มีรูปสายฟ้า นั่นหมายถึงว่ามีฟ้าร้องฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ และจะมีลมกระโชกค่อนข้างแรงครับ จากนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแอดมินจะขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับมาเช็คสภาพอากาศรายภาค ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา บริเวณทางภาคเหนือท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า ยังคงมีอากาศค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้ในช่วงกลางวันถึงช่วงบ่าย โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองปกคลุมอยู่ร้อยละสิบของพื้นที่ ลมกระโชกค่อนข้างแรงและเสี่ยงลูกเห็บตกในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดพะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และทางเพชรบูรณ์ สุโขทัย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงสามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศค่อนข้างร้อนโดยทั่วไป กับยังคงมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้ในช่วงกลางวันถึงช่วงบ่าย อากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่ โดยคาดการจะมีพายุฝนฟ้าคะนองวันนี้ร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ครับ ใช่ครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานของบ้านเราจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ครับ และให้ระวังวาตภัย ลมกระโชกค่อนข้างแรงและลูกเห็บตกในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดยโสธร จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส กระแสของลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นมาเช็คบริเวณทางภาคกลางครับ อากาศจะค่อนข้างร้อนโดยทั่วไปกับจะมีฟ้าหลัวในช่วงกลางวันถึงช่วงบ่าย และจะมีสภาพอากาศค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัดในบางแห่งนะครับ โดยฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ครับ กับยังคงมีลมกระโชกค่อนข้างแรงในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี และสุพรรณบุรีครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส กระแสของลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศจะค่อนข้างร้อนโดยทั่วไปกับจะมีฟ้าหลัวในช่วงกลางวันได้ โดยจะมีอากาศค่อนข้างร้อนจัดในบางแห่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ครับ ใช่ครับ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่อยู่ ระวังวาตภัยลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และบริเวณจังหวัดตราดครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส กระแสลมใต้นะครับมาด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก อากาศจะค่อนข้างร้อนโดยทั่วไป โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา และนราธิวาสครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส กระแสของลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศจะค่อนข้างร้อนโดยทั่วไป โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร จากนั้นมาเช็คทางโซนกรุงเทพและปริมณฑลครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีอากาศค่อนข้างร้อนโดยทั่วไปกับจะมีฟ้าหลัวในช่วงกลางวันถึงช่วงบ่ายได้ และยังคงมีอากาศค่อนข้างร้อนจัดในบางแห่งได้ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ เป็นฝนตกลักษณะกระจายตัวในบางแห่งนะครับ ระวังวาตภัยลมกระโชกแรงในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส กระแสลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นเมื่อเราทำการเคลื่อนไปดูต่อระหว่างช่วงวันที่ หก ถึงช่วงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าแบบจำลองได้อัปเดตล่าสุดในเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับ ปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นในบริเวณทางประเทศไทยจากอิทธิพลของแนวลมพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้พัดปกคลุมบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก บริเวณทางภาคกลาง และบริเวณทางภาคเหนือตอนล่าง ในขณะที่ทางประเทศไทยตอนบน ยังคงมีสภาพอากาศค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัด ทำให้ในพื้นที่บริเวณดังกล่าว ยังคงสามารถเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้หลายพื้นที่ ใช่ครับหลายพื้นที่ โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง จะมีลมกระโชกค่อนข้างแรง ฟ้าผ่า ลูกเห็บตกในบางพื้นที่ หลังจากนั้นตั้งแต่ช่วงวันที่ แปด ถึงช่วงวันที่ เก้า พฤษภาคมเป็นต้นไปจับตา แนวลมพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมใต้ยังคงพัดปกคลุม บริเวณทางประเทศไทยตอนบนอย่างต่อเนื่องครับทำให้ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวจะยังคงมีฝนฟ้าคะนอง กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางพื้นที่ สภาพอากาศในประเทศไทยช่วงนี้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นหลายๆพื้นที่ด้วยความเป็นห่วงจากแอดมินนะครับ ขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณทางประเทศไทย ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดและในช่วงนี้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นต่อเนื่องครับ บางพื้นที่มีฝนตกหนัก บางพื้นที่มีอากาศค่อนข้างร้อน บางพื้นที่เกิดวาตภัย ลมกระโชกค่อนข้างแรงทำให้ต้นไม้หักโค่น หลังคาปลิว บางพื้นที่มีลูกเห็บตก ก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ค่อนข้างแปรปรวนในช่วงนี้ ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า ลูกเห็บตกรวมถึงมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ โดยควรหลีกเลี่ยงนะครับ การอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหาย ที่อาจจะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยง รวมถึงให้เพิ่มความระมัดระวังจากปริมาณของฝนตกหนักนะครับ และในช่วงนี้ปริมาณของฝนเริ่มสะสม ซึ่งอาจก่อให้นำพานะครับ เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่าน บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วย
และเพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับเห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ ก็คือตั้งแต่ช่วงวันที่ หก ถึงช่วงวันที่ เจ็ด นะครับ แนวโน้มปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้นอีกในบริเวณทางประเทศไทย โดยเฉพาะบริเวณทางประเทศไทยตอนบนครับ แต่ไม่แค่นั้นครับ ระหว่างตั้งแต่ช่วงวันที่ แปด ถึงช่วงวันที่ เก้า พฤษภาคมเป็นต้นไปครับ จะเพิ่มขึ้นอีกครับ จะทำให้ จะมีปริมาณของฝนตกและฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณทางประเทศไทยตอนบน และเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมครับ แอดมินจะขออนุญาตปักหมุดตรวจสอบดูลักษณะของสภาพอากาศนะครับ ในบริเวณทางประเทศไทยนะครับ โดยจะเริ่มตั้งแต่ช่วงวันจันทร์ที่ หก พฤษภาคมนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า บริเวณทางภาคเหนือจะเริ่มมีฝนตกลักษณะกระจายตัวในบางแห่งนะครับ แถวบริเวณทางแม่ตะละนะครับ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร แถวบริเวณทางอมก่อย ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับท่าสองยางเล็กน้อยนะครับแล้วก็สามเงาแม่ละมาดนะครับแถวจังหวัดตากแม่สอด ศูนย์จุดหนึ่ง เจดีโค ศูนย์จุดสอง แล้วก็พบพระ ศูนย์จุดสอง นะครับ ในขณะที่บริเวณทางพิษณุโลก ศูนย์จุดหก นะครับลานตาบัว ศูนย์จุดสาม พิจิตรนะครับเป็นอาจจะเป็นฟ้าหลัวเกิดขึ้นนะครับแถวบ้านใหม่ ศูนย์จุดหก แถวนายาง ศูนย์จุดสอง สำโรงสุโขทัยนะครับ อุตรดิตถ์นะครับท่าปลาต้องรอลุ้นนะครับแถวบ้านสวน ภูเรือ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตรบริเวณจังหวัดเลย ศูนย์จุดเก้า น้ำโสม หนึ่งจุดหนึ่ง โนนสว่าง สามจุดหนึ่ง มิลลิเมตร เชียงคาน สองจุดสาม มิลลิเมตรครับแถวบริเวณทางเวียงจันทร์แถวหนองคายนะครับ ปักโค ศูนย์จุดหนึ่ง นนวาลี ศูนย์จุดสอง แถวโพธัน ศูนย์จุดสอง อุดรธานีนะครับต้องอ่ารอลุ้นนะครับแถวหนองบัวลำพู ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรครับ นอกนั้นก็จะเป็นฝนตกลักษณะกระจายตัวในบางแห่งนะครับตามโซนแถวบ้านธาตุแถวสกลนคร แถวป่าปากน้อย หนองหอยท่า กุชินาราย นิคมคำสร้อยบ้านแดง อำนาจเจริญป่าติ๋วกุดกลอยศรีเมืองใหม่พิบูลมังสาหารอุบลราชธานียางชุมน้อยศรีสะเกษ พายุ เบญจลักษ์กันทรลักษ์ไผ่บึง เดชอุดมบ้านอีหมู ปากเซ แล้วก็บริเวณทางโซนศรีสะเกษนะครับแถวสุรินทร์แถวกระสังพับพาชัยปราสาทแถวบุรีรัมย์ คูเมืองบ้านตะขบพิมายนะครับแถวโนนสูงแถวโชคชัยโคราชบ้านบุคอนบุรีนางรอง แถวหนองหนองหงนะครับแถว ละหานทรายปากกวดแถวกุดโบด ไล่มาครับแถวไทยสามัคคีปากช่องปลาจีนนะครับแถวนครนายกฉะเชิงเทราสระแก้ว ศูนย์จุดหก มิลลิเมตรครับแถวคลองหาด หก มิลลิเมตรคลองตะเกา หนึ่ง มิลลิเมตรหนองใหญ่ หนึ่งจุดสี่ นะครับแถวแหลมฉบังศรีราชา ศูนย์จุดสี่ ชลบุรี หนึ่งจุดหนึ่ง พนัสนิคม สามจุดหนึ่ง นะครับฉะเชิงเทรา สามจุดสี่ พัทยา ศูนย์จุดห้า สัตหีบ ศูนย์จุดสอง ระยอง ศูนย์จุดหก นะครับแถวชุมแสง หนึ่งจุดห้า แกลง สองมิลลิเมตรจันทบุรี สองจุดเก้า ขลุง สองมิลลิเมตรจังหวัดตราด หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตรโป่งน้ำร้อน สองมิลลิเมตรสอยดาว หนึ่งจุดเจ็ด นะครับในขณะที่มาดูบริเวณทางโซนภาคกลางครับแถวรังสิตนะครับแถวโซนกรุงเทพปริมณฑลครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับแถวรังสิตแถวนนทบุรี ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แถวบางน้ำเปรี้ยว หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตรจากนั้นแถวบ้านนา ศูนย์จุดสอง สระบุรี ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ มาโคกตูม ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตรวงเวียนสระแก้วลพบุรี ศูนย์จุดหนึ่ง ท่าช้างอ่างทอง ศรีประจันนะครับแถวสุพรรณบุรีอู่ทองสองพี่น้อง กำแพงแสนบางเลนนะครับแถวหัวถนน นครปฐม ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรแถวบ้านโป่ง ศูนย์จุดเจ็ด นะครับแถวดอนใหญ่ ศูนย์จุดเก้า สามพรานดอนไผ่ราชบุรี หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ แถวเนินม่วง หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตรครับหนองไก่ขันนะครับ ศูนย์จุดสาม ท่าเรือ ศูนย์จุดหนึ่ง ท่าม่วง ศูนย์จุดสอง นะครับ ด่านทับตะโก ศูนย์จุดสาม สวนพึ่ง ศูนย์จุดสี่ จอมบึง ศูนย์จุดแปด นาคอก หนึ่ง มิลลิเมตร เพชรบุรี ศูนย์จุดหก นะครับลงมาบริเวณทางภาคใต้แล้วก็ท่าสลาให้ระวังปริมาณของฝนตกหนักปานกลาง เก้าจุดแปด มิลลิเมตรชะอำ ศูนย์จุดสี่ โพงเข้ สาม มิลลิเมตรป่าละอู สองจุดห้า ไล่มาครับแถวกุยบุรี ศูนย์จุดเก้า ประจวบคีรีขันธ์ ศูนย์จุดสี่ ทับสแก หนึ่งจุดห้า คลองลอย สองจุดแปด บางสะพานน้อย หนึ่งจุดหนึ่ง หมับอมฤต หนึ่งจุดสาม ท่าแซะ หนึ่งจุดเจ็ด ชุมพร ศูนย์จุดสี่ ดอนสวา สามจุดหนึ่ง นะครับบางสองลา หนึ่ง มิลลิเมตร สาวิ ศูนย์จุดสี่ เกาะสอง หนึ่ง มิลลิเมตรหลังสวน ศูนย์จุดหนึ่ง ในหยาน หนึ่งจุดเก้า ท่าชนะ หนึ่งจุดหก นะครับคุระบุรี หกจุดสอง สุราษฎร์ธานี สองจุดหก มิลลิเมตรแถวดอนสัก ศูนย์จุดห้า สิชน สองจุดหนึ่ง นาสาร สองจุดสี่ ท่าสารา หนึ่งจุดสอง นะครับพระแสง สามจุดเจ็ด มิลลิเมตรครับมาแถวกระปง สามจุดสี่ นะครับแถวตะกัวป่า หนึ่งจุดเจ็ด ท้ายเหมือง ศูนย์จุดสี่ พังงา ศูนย์ หนึ่งจุดหก ครับแถวเกาะยาว ศูนย์จุดสอง ภูเก็ต ศูนย์จุดสอง กระบี่ สองจุดหนึ่ง เขาพนม เจ็ดจุดสี่ ถือว่าพอสมควรครับหนักพอสมควรชว่างนะครับ สองจุดหก มิลลิเมตรแถวทุ่งสง สิบหกจุดสาม มิลลิเมตรบ้านกลอง สี่จุดแปด นครศรีธรรมราช สี่จุดหก แถวชะอวด ห้าจุดแปด มิลลิเมตรหนองบอน หนึ่ หนึ่งจุดสาม ระโนด ศูนย์จุดหก นะครับแถวพัทพัทลุงนะครับ สามจุดหนึ่ง มิลลิเมตรย่านตาขาว สองจุดแปด จังหวัดตรัง สองจุดสอง บางแก้ว สี่จุดสอง พังเผา หนึ่งจุดสอง ควนเนียง ห้าจุดหนึ่ง สงขลา หนึ่ง มิลลิเมตร หาดใหญ่ สิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตร ให้ระวังฝนตกหนักปานกลาง วาตภัยนะครับลมกระโชกแรงหลังคาปลิว ควนโดนครับ ห้าจุดหก มิลลิเมตร ไส้ใหญ่ สองจุดสาม มิลลิเมตร สตูล หนึ่งจุดสาม สะเดา สองจุดแปด คลองแงะ แปดจุดสี่ จะนะครับ สามจุดสอง สงขลา หนึ่ง มิลลิเมตร นาทวี เจ็ดจุดแปด สะบ้าย้อย สิบจุดสาม นะครับ ปัตตานี สองจุดเจ็ด ปานาและ ศูนย์จุดเก้า บ้านโลทู หนึ่งจุดเก้า ยะลา สอง ปันนังสตา สามจุดหนึ่ง ตำบลแม่หวาด สี่จุดห้า มิลลิเมตร นราธิวาส ศูนย์จุดเก้า สุไหงโกลก สามจุดหก มิลลิเมตรครับ เอาละครับก็ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจนะครับหากว่ามีการอัปเดตหรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะนำข้อมูลนี้มาแจ้งเตือนแล้วก็อัปเดตให้อีกครั้งในคลิปถัดไปนะครับก่อนจะจากการแอดมินขอเพียงแค่คนละหนึ่งกำลังใจเท่านั้นครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ